เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 161 ศึกประลองวิชา ข้อบกพร่องของโครงสร้างวิญญาณลี้ลับ7เปลี่ยนแปลง ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าแผนผังการจัดวางที่คับแคบเกินไป ซึ่งต้องใช้ชุดค่ายกลอักขระพิเศษ เพื่อควบคุมการไหลเวียนของสารหล่อเย็น และค่ายกลอักขระขบวนนี้ต้องใช้อัลกอริทึมที่เหมาะสม เพื่อที่จะรีดเค้นเอาศักยภาพขั้นสูงสุดออกมาใช้ได้ กล่าวถึงที่สุดแล้วเป็นเพราะไม่มีอัลกอริทึมที่เหมาะสม เป็นเหตุให้ชื่อเยียเจินเหลินจำต้องละทิ้งรูปแบบเค้าโครงอันละเอียดซับซ้อนนี้ และข้าบังเอิญพบเห็นอัลกอริทึมที่แยบยลหลายอย่างจากคัมภีร์โบราณ เมื่อนำมารวมกับอัลกอริทึมเมล็ดผักกาด อัลกอริทึม9รัศมีตะวัน รวมถึงอัลกอริทึมที่ทันสมัยอื่นๆอีก 4 ชนิด ก็สามารถสร้างเป็นชุดการคำนวณพื้นที่ประกอบไปด้วยอัลกอริทึม 7 ชนิด พอดีสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ขอผู้อาวุโสเหลยโปรดผ่านตา หลีเหยากรีดนิ้ววูบดึงแผนผังโครงสร้างหมายเลข 109 ออกมาขยายรายละเอียดอีกหลายครั้ง ชุดของสูตรอันแน่นขนาดปรากฏขึ้นทันทีในความว่างเปล่า ชุดการคำนวณที่ประกอบด้วย 7 อัลกอริทึมที่แตกต่างกัน รอยยับย่นทุกจุดบนใบหน้าของเหลยยงหมิงส่องแสงเป็นประกาย ดวงตาสดใสคมชัด คนคล้ายอ่อนเยาว์ลง10 ปีในชั่วพริบตา มันเพ่งตามองแผนผังโครงสร้างนานกว่า1 นาที จากนั้นหันไปกวักมือเรียกหลีเหยา เด็กน้อย มาที่นี่ขอให้ข้าซักถามเจ้าสักเล็กน้อยสำหรับเหล่านักเรียนผู้มีพรสวรรค์ในเชิงหลอมสร้างจากโรงเรียนเทียนจีที่1 10 นาทีหลังจากนี้อาจเป็น 10 นาทีที่ยากจะลืมได้ลงมากที่สุดในชั้นปีสุดท้ายของพวกมัน ผู้อาวุโสเลยยงหมิงและหลีเหยาขายประลองกระบี่กันด้วยวาจา ท่านถามมาข้าตอบไป ปุบปับฉับพลันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ยิ่งกล่าวยิ่งรัวเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ สับแสงเชิงลึกมากมายที่ทุกคนแทบไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ปิวว่อนออกมาไม่ขาดสาย คนทั้งสองดูราวกับเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันจากสองฟากฝั่งของจักรวาล ซึ่งอยู่ห่างกันนับล้านล้านแสนปีกำลังทะเลาะวิวาทกันด้วยภาษาถิ่นของแต่ละฝ่าย ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ยอมลงให้แก่ผู้ใด ไม่เพียงแต่เหล่านักเรียนตัวน้อยๆที่หัวหมุนงุนงงสุดขีดประดุจถูกจับยัดเข้าไปในเมฆหมอกหนาทึบหรือตกอยู่ในห้วงความฝันอันเคว้งคว้างฉากหนึ่ง กระทั่งจินเฉียว ซึ่งภายในใจของพวกมันถือเป็นบุคคลที่เก่งกาจที่สุด ก็ดูเหมือนจะยืนสะอึกอึ้งตะลึงงงอยู่ด้านข้าง แทบไม่อาจติดตามเนื้อหาของการสนทนาได้ทัน รอจนสองคนที่ประลองวิชากันว่ากล่าวจนน้ำลายกระเซ็นซ่าน เต็มไปด้วยปัญหาอันลึกซึ้งและอัลกอริทึมสารพัดชนิด จินเฉียวถึงกับพูดไม่ออกแล้ว แม้ว่าจะกรอกตาขบคิดอยู่ครึ่งค่อนวัน ก็ยังไม่อาจสอดปากได้แม้สักครึ่งคำ เกิดอะไรขึ้นกันนี่ข้าว่าตัวประหลาดนี้ดูเหมือนจะล้วงรู้มากกว่าจินเล่าซืออีก ท่านปู่เลยเป็นผู้เชี่ยวชาญการหลอมสร้างที่มีประสบการณ์รอบรู้มากที่สุดในสำนักเทียนจีเรา แต่กระทั่งท่านยังดูคล้ายว่ากำลังสนทนาอย่างสนุกสนานกับตัวประหลาดผู้นี้ หรือว่าตัวประหลาดนี้คงไม่ใช่ว่ามีภูมิปัญญาความรอบรู้อยู่ในระดับชั้นเดียวกับท่านปู่เลยหรอกกระมัง จะเป็นไปได้อย่างไรกันเล่า ตัวประหลาดนี้ยังคงถูกท่านปู่เลยไล่ต้อนอยู่ พวกเจ้าไม่เห็นหรือ ท่านปู่ถามมันเกี่ยวกับปัญหาความควบคุมการเปลี่ยนแปลง เพลิงไฟ7ชั้น มันกำลังตอบไม่ได้แล้ว มันเพิ่งจะตอบไม่ได้เพียงคำถามเดียว แต่จินเล่าซือของพวกเรากระทั่งจะอ้าปากพูดสักคำยังทำไม่ได้ แม้ว่าเราเด็กน้อยนี้จะพยายามกระซิบสนทนาด้วยเสียงเบาที่สุด แต่ไหนเลยจะหลุดลอดไปจากโสตประสาทอันเฉียบไวของผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีขั้นที่9เช่นจินเฉียวไปได้ จินเฉียวอับอายแทบแทรกแผ่นดินหนี ราวกับถูกมือยักษ์ที่มองไม่เห็นครู่หนึ่ง กระหน่ำตบซ้ายตบขวารัวเร็วหลายสิบฉาดใบหน้าทั้งร้อนเผาทั้งเจ็บแสบยังบอกไม่ถูก หากตอนนี้มีรอยแยกอยู่บนพื้น มันจะรีบมุดลงไปทันที และจะไม่ยอมออกมาอีกเด็ดขาด หยวนหมานชิวจะต้องวางแผนเสี่ยมสอนมันเอาไว้ล่วงหน้า ใช้ให้มันฉีกหน้าข้าซึ่งเป็นศิษย์เก่าของภาควิชาหลอมสร้างมหาวิทยาลัยเสินไห่เพื่อแสดงให้เห็นความร้ายกาจของภาควิชาหลอมสร้าง วิทยาลัยการสงครามต้าห่วงของพวกมัน จินเฉียวยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีเหตุผล ได้แต่ลอบสูดหายใจสะกดข่มความโกรธแค้นขบกรามแน่นจนแทบแตกเป็นเสี่ยงๆแลกเริ่มเดิมทีผู้เฒ่าเหลยยงหมิง เพียงเกิดความสนใจในโครงสร้างวิญญาณลี้ลับเจ็ดเปลี่ยนแปลงเท่านั้น เนื่องเพราะไม่เคยคาดฝันมาก่อนว่า แผนผังการจัดวางแบบโบราณที่ถูกทิ้งไปตั้งแต่100 กว่าปีที่แล้ว จะถูกนำมาใช้ในทางปฏิบัติได้จริงๆมิหนำซ้ำยังเป็นฝีมือของนักศึกษามหาวิทยาลัยที่เพิ่งจะเข้าเรียนได้ครึ่งปีผู้หนึ่ง ดังนั้นอดกระโจนออกมาซักถามลีเหยาสักสองสามคำไม่ได้ แต่โดยไม่คาดคิด คนทั้งสองกระโดดจากปัญหาหนึ่งไปยังอีกปัญหาหนึ่ง จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหนึ่งไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอื่น ๆ อย่างรวดเร็ว ทุกอย่างหลุดออกจากการควบคุมไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้อาวุโสเหลยยงหมิงท่านนี้มีความรักอันลึกล้ำต่อเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งไม่เช่นนั้นด้วยศักดิ์ฐานะของมันคงไม่ทอมาไกลหลายพันลี้เพียงเพื่อเยี่ยมชม แต่มันไม่ว่าอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งจะสามารถปรับเปลี่ยนดัดแปลงในรูปแบบที่เหนือจินตนาการของผู้คนถึงเพียงนี้ ถึงกับลืมตัวไปชั่วขณะ แม้แต่การตรวจสอบก็ลืมเลือนไปโดยสนิทใจ รอจน10 นาทีให้หลังคอยรู้สึกเหมือนสถานตื่นขึ้นจากฝัน ยกมือลูบผมสีเงินยวกของตน กล่าวอย่างขวนเขินเล็กน้อย ขอโทษด้วยจินเฉียว ตาเฒ่าผู้นี้ไม่ได้เห็นแผนการดัดแปลงของเตาหลอมไทเออรุ่นที่หนึ่งมาเป็นเวลานานมากแล้ว จึงเผลอตื่นเต้นกับความทรงจำในอดีตมากไปหน่อย อดสักถามสหายน้อยหลีเหยาสักหลายคำไม่ได้ กลายเป็นขัดจังหวะการตรวจสอบของเจ้าไปเสียแล้ว เอาเถอะ เจ้าดำเนินการต่อได้แล้ว ไม่ว่ามีปัญหาใดกับแผนผังโครงสร้าง เตาหลอมและแผนภาพการไหลเวียนของพลังปราณเหล่านี้ ขอให้บอกออกมาตามตรง อย่าได้ลังเล จินเฉียวหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก ในใจได้แต่ร่ำร้องว่าเหล่าเยี่ยจือท่านสำแดงอิทธิฤทธิ์ถึงเพียงนี้แล้ว ยังจะให้ข้าหากระดูกในไข่อีก หรือตำหนิว่าข้ายังอับอายขายหน้าไม่พอ จินเฉียวยึดมั่นใจมากขึ้นทุกขณะว่าแผนการดัดแปลงทั้งหมดจะต้องเกิดจากมือของหยวนหมานชิว บางทีหลีเหยาเจ้าคนเสียสติที่ไม่รู้ความผู้นี้อาจเป็นตัวประหลาดที่มีพรสวรรค์ทางด้านทฤษฎี แต่เพียงเท่านั้นย่อมไม่มากพอให้สามารถทำการดัดแปลงที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนถึงเพียงนี้ได้ ต่อหน้านักเรียนจำนวนมาก จินเฉียวพบว่าโกรธแค้นไปก็รังแต่จะยิ่งเสื่อมเสียหน้า จึงฝืนสะกดข่มอารมณ์แล้วกล่าวว่า ทั้งโครงสร้างและการไหลเวียนของพลังปราณสมควรไม่มีปัญหาใหญ่อันใด มิสู้เรามาลองทดลองใช้งานจริง ดูว่ากระบวนการทำงานเสถียรดีหรือไม่จะดีกว่า หลีเหยาพยักหน้ารับ เดินไปที่แผงควบคุมทันที วุบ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 หน้าจอภาพมายาอันโปร่งใส7ชุดปรากฏขึ้นลายล้อมหลีเหยาเอาไว้ภายใน ชุดอักขระควบคุมนับพันปรากฏขึ้นบนหน้าจอภาพมายาแต่ละชุดก่อให้เกิดแผงควบคุมการหลอมสร้างรูปวงแหวนอันสลับซับซ้อน การหลอมสร้างอาวุธวิเศษของผู้บำเพ็ญตน แตกต่างจากการหลอมเหล็กและตีเหล็กของคนทั่วไป ในการหลอมและตีเหล็ก มักมีเพียงขั้นตอนเรียบง่ายไม่กี่ขั้นตอน อุณหภูมิในเตาหลอมก็มักจะใช้อุณหภูมิคงที่เท่านั้น แต่สำหรับผู้บำเพ็ญตน ในขณะที่หลอมสร้างอาวุธวิเศษจำเป็นต้องผสมผสานวัตถุดิบที่แตกต่างกันหลายสิบหรือหลายร้อยชิ้นเข้าด้วยกัน อุณหภูมิภายในเตาหลอมอาจมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่า 3 ครั้ง 5 ครั้งใน 1 วินาที เมื่อวัตถุดิบหลายร้อยชนิดถูกใส่เข้าไปพร้อมกัน การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิภายในเตาหลอมทุกวินาที รวมถึงเวลาในการหลอมจะต้องแม่นยำสมบูรณ์แบบ กระทั่งกระบี่บินที่เรียบง่ายที่สุด ยังต้องใช้กระบวนการหลอมสร้างนับร้อยขั้นตอน ดังนั้นส่วนหน้าจอควบคุมของเตาหลอมนั้น แทบจะเทียบได้กับหน้าจอควบคุมหลักของเรือรบผลึกวิเศษ หรือบางทีอาจจะซับซ้อนยิ่งกว่าสำหรับนักหลอมสร้างทุกคน นี่เป็นเวทีที่พวกมันจะแสดงความสามารถของตนออกมาได้ถึงขีดสุด หลีเหยากรีดนิ้วขึ้นลงอย่างช่ำชองชำนาญ ไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่เชื่องช้า ขอบเขตการเคลื่อนไหวของมันมีขนาดเล็กมาก แต่กลับนำมาซึ่งเสียงแตกระรัวเป็นชุดราวกับเสียงประทัดวันตรุษทว่าพลังของเสียงน่าสะพรึงกลัวกว่ามาก พวกเจ้าว่ามันจะหลอมสร้างอาวุธวิเศษชนิดใด กระบี่บิน ดาบ นักเรียนมัธยมหลายคนอดกระซิบกระซากกันไม่ได้ ผลงานอันเลิศล้ำของหลีเหยาเมื่อครู่นี้ สร้างความประทับใจให้แก่พวกมันอยู่บ้าง ในใจอดบังเกิดความคาดหวังรอคอยที่ยากจะอธิบายชนิดหนึ่งไม่ได้ อย่างโง่นะ สิ่งที่สามารถหลอมสร้างในเตาหลอมในคราวเดียว จะเป็นกระบี่บินที่ธรรมดาที่สุดไปได้อย่างไรข้าเดาว่ามันจะต้องหลอมสร้างอาวุธวิเศษที่ซับซ้อนมาก ซึ่งประกอบไปด้วยพื้นผิวหลายสิบชั้น ในเวลานี้เอง หลีเหยาพลันลงมือ มันราวกับงูพิษที่กบดานนิ่งอยู่ในส่วนลึกของพงหญ้า ทันใดนั้น จากความสงบนิ่งเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวที่รุนแรงสุดขีดภายใน 0.1 วินาที สองมือของมันกลับกลายเป็นพายุหมุนที่เกรี้ยวกราดสุดเปรียบปานสองกลุ่ม กวาดผ่านแผงอักขระควบคุมบนหน้าจอโปร่งใสอย่างดุดัน เพี้ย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 บรรดานักเรียนมัธยมไม่อาจมองเห็นมือของหลี่เหยาได้เลย เพียงได้ยินซุ้มเสียงเบาๆของอักขระยันหลังจากถูกเปิดใช้งาน แต่ละเสียงรัวเร็วถึงที่สุดจนแทบจะกลายเป็นเสียงเดียวกัน ดุร้าย รุนแรง แบบฉบับการหลอมสร้างของหลี่เหยาเป็นเช่นเดียวกันกับฉายานามอีแรงของมัน เต็มไปด้วยความดุร้ายป่าเถื่อนสุดเปรียบปราณชวนให้ผู้คนอดหวาดวิตกไม่ได้ ว่าหน้าจอภาพมายาโปร่งใสเหล่านั้น ใช่จะถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยสองมืออันเกรี้ยวกราดรุนแรงของมันหรือไม่โดยความเร็วมือที่สูงเป็นพิเศษของมันขายปลูกป่าเหล็กทั้งหมดให้ฟื้นตื่นขึ้นมา เตาหลอมชายเออรุ่นที่หนึ่งราวกับสัตว์ประหลาดที่หิวโหยมานาน จู่ๆก็ค้นพบเหยื่อ ข้อต่อกระดูกทุกชิ้น เลือดเนื้อทุกส่วนในร่างกายถูกนำไปใช้ในการทำงานที่บ้าคลั่งที่สุด วีด ในชั่วพริบตาเสียงไอน้ำที่แหลมคมและรุนแรงกว่าเดิมนับสิบเท่าพลันดังกระหึ่มออกมาม่านหมอกไอน้ำผืนใหญ่ปกคลุมไปทั่วป่าเหล็กอย่างสมบูรณ์ทุกคนเห็นเพียงแค่กลุ่มแสงแล่นไล่ไปตามเส้นท่อผลึกวิเศษ สว่างมืดสลับสับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วอยู่ภายในส่วนลึกของม่านหมอกไอน้ำราวกับสัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนกำลังกระพริบตา นี่ที่แท้เป็นนักหลอมสร้างหรือนักฆ่ากันแน่ บรรดานักเรียนมัธยมทั้งหมดแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อตั้งแต่เล็กจนโตพวกมันเหล่านี้อย่างน้อยก็เคยได้เห็นกระบวนการหลอมสร้างจากบิดามารดาของตนมาก่อนแบบฉบับการหลอมสร้างเหล่านั้นเรียบร้อยเป็นระเบียบผ่านการฝึกฝนขัดเกลาอย่างเป็นระบบพวกมันไม่เคยเห็นแบบฉบับการหลอมสร้างเช่นหลีเหยาจากที่ใดมาก่อนเกลียวกราดดุดันเหลือที่จะกล่าวภายใต้ม่านหมอกม้วนตลบหลี่เหยากระโดดโลดเต้นอย่างดุเดือดเป็นเวลากว่า5 นาทีเสียงคำรามของยักษ์เหล็กค่อยอ่อนเบาลงในที่สุดร่างของหลี่เหยากลืนหายไปในส่วนลึกของม่านหมอกอีกครู่ใหญ่ต่อมาค่อยปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าทุกคนถือบางสิ่งออกมาอย่างระมัดระวัง เพียงแค่5 นาที มันจะสามารถหลอมสร้างอะไรได้ นั่นมันอะไรกัน หรือว่าจะเป็นอาวุธลับขนาดเล็ก นักเรียนหนุ่มสาวเต็มไปด้วยความกระหายใคร่รู้ พยายามยืดคออย่างสุดความสามารถ แต่รอจนพวกมันมองเห็นวัตถุที่หลี่เหยาถืออยู่ในมืออย่างชัดเจน ทุกคนถึงกับปากอ้าตาค้าง ปากอ้ากว้างจนสามารถยัดไข่เป็ด7-8ใบลงไปได้อย่างสบาย หลี่เหยาทั้งบ้าคลั่งดุร้าย เกรี้ยวกราด และน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนั้น แต่สิ่งที่มันหลอมสร้างออกมาถึงกับเป็นตะปูตัวหนึ่ง ตะปูนี้ยาวเพียง1 นิ้ว ดำมืดสนิทตลอดทั้งเล่ม สามัญธรรมดาจนไม่อาจสามัญธรรมดาไปกว่านี้อีก แม้ว่าตะปูอาจจะพอฝืนนับได้ว่าเป็นองค์ประกอบของอาวุธวิเศษชิ้นหนึ่ง แต่หากเทียบกับแบบฉบับการหลอมสร้างที่มันแสดงออกมาเมื่อครู่นี้ กับหลอมออกมาเป็นตะปูโทรมๆตัวหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าย้อนแย้งจนพูดไม่ออกแล้ว แม้แต่ในหมู่นักเรียนมัธยมเหล่านี้ ก็มีอยู่หลายคนที่สามารถใช้งานเตาหลอม และหลอมสร้างชิ้นส่วนอาวุธวิเศษที่ซับซ้อนมากกว่าตะปู มีเพียงเหลยยงหมิงเท่านั้น ที่ดวงตาทอประกายเจิดจ้า มันจับตะปูวางบนฝ่ามือของตน และโยนขึ้นเพื่อคาดคะเนน้ำหนัก ท่านผู้เฒ่าดวงตาทอแววประหลาดใจวูบแต่ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา เพียงส่งตะปูให้แก่จินเฉียวอย่างเงียบๆ จินเฉียวใช้สองนิ้วคีบตะปู หมุนควงอย่างไม่ใส่ใจนัก ในใจลอบเหยียดหยามดูแคลน ยึดมั่นใจในข้อสันนิษฐานของตนมากกว่าเดิม หลี่เหยาผู้นี้สมควรเป็นหนอนหนังสือที่มีพรสวรรค์ทางทฤษฎีเหนือธรรมดา บางทีอาจตั้งใจท่องจำทฤษฎีแหกคอกจำนวนหนึ่งไว้ เพื่อข่มขวัญผู้คน แต่พอมาถึงการลงมือปฏิบัติจริง ฝีมืออันอ่อนด้อยก็ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน น่าเสียดายที่วันนี้มันไม่ได้มาเพื่อทดสอบระดับฝีมือหลอมสร้างของหลี่เหยา แม้ว่าผู้อื่นจะมีระดับฝีมือย่ำแย่สุดทนดู หลอมก้อนเหล็กออกมาเป็นชิ้นเหล็กตรงๆทื่อๆชิ้นหนึ่ง แต่ก็ไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับมันเลย ข้าจะฉีกหน้าเจ้าเด็กน้อยนี้ได้อย่างไร นี่คือคำถามที่จินเฉียวกังวลสนใจยิ่งกว่า มันกรอกตาตลบหนึ่ง โยนตะปูเหล็กไปที่หลี่เหยา ปั้นรอยยิ้มกล่าวว่า ต่อไปถึงตาข้าแล้วกระมัง ตามขั้นตอนการตรวจสอบ ตัวแทนนักหลอมสร้างของฝ่ายที่ขออนุมัติดัดแปลงเตาหลอม จะทำการหลอมสร้างรอบแรก จากนั้นผู้ตรวจสอบซึ่งเป็นตัวแทนจากสำนักเทียนจี จะทำการหลอมสร้างด้วยตนเองอีกรอบหนึ่ง หากการทดสอบใช้งานจริงของทั้งสองฝ่ายเป็นไปได้ด้วยดี ไม่พบปัญหาใด โดยทั่วไปแล้วก็จะถือได้ว่าการดัดแปลงนั้นประสบความสำเร็จ จินเฉียวเดินเข้าไปด้วยศีรษะเชิดสูง ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหน้าแผงควบคุม ล้อมรอบด้วยวงแหวนหน้าจอควบคุมการหลอมสร้าง แบบฉบับการหลอมสร้างของมันแตกต่างจากหลี่เหยาโดยสิ้นเชิง แม้ว่าความเร็วมือของมันจะไม่รวดเร็วนัก แต่ก็ดูรัดกุมสง่างาม เต็มไปด้วยความโออาภาเผย มองปราดแรกชวนให้ผู้คนนึกถึงสายน้ำที่ไหลลีลงจากภูเขา สูงสง่างดงามอย่างมิอาจบ่งบอกบรรยายได้ เมื่อรวมกับใบหน้าหล่อเหลาประดุจหยก มองผิวเผินราวกับเทพเซียนผู้หนึ่งกำลังหลอมกันของวิเศษก็มีป่าน 5 นาทีต่อมามันก็เสร็จสิ้นการหลอมสร้างนำอาวุธวิเศษที่มันหลอมออกมาให้กลุ่มคนชมดู ทุกคนรีบยืดคอแย่งกันดู ทันใดนั้นตะลึงมองอย่างโง่งม สิ่งที่จินเฉียวหลอมสร้างออกมากลับเป็นตะปูอีกตัวหนึ่ง แต่หากเพ่งมองดูให้ดี ตะปูของจินเฉียวกลับแตกต่างจากตะปูดำอันธรรมดาสามัญของหลีเหยา ราวฟ้ากับดิน